มามามาพวกเรา มาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน
สวัสดีค่ะคุณหนูหนูสวัสดีค่ะคุณหมอฟัน
สวัสดีครับคุณต่ายอ๋อแล้วก็คุณหนูหนูด้วยครับ เอ วันเนี้ยคุณฟอฟันหายไปไหนครับเนี่ย
นั่นนะสิ
มาแล้วมาแล้วครับ
อ้าว คุณฟอฟันไปไหนมาครับ ซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย
ไปช้อปปิ้งมาครับฮ่าพอดีเลยได้เจอคุณหมอฟัน เนี่ย ฟอฟันไปซื้อแปรงสีฟันมานะครับ เลือกตั้งนานว่าจะใช้แบบไหนดี จริงๆแล้วเราควรใช้แปรงสีฟันแบบไหนดีครับ ถึงจะเหมาะแล้วก็แปรงฟันได้สะอาดทั่วทั้งปากเลย
ต่ายก็อยากรู้ค่ะ เรื่องแปรงสีฟันเนี่ยต่ายมีน้องๆตัวเล็กๆนะคะต่ายก็อยากจะถามคุณหมอฟันด้วยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยควรจะใช้แปรงสีฟันแบบไหนคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวหมอจะบอกให้หมดเลย ใครสงสัยอะไรอ๋อมีตัวอย่างให้ดูด้วย ตามมา ตามมา
ไปค่ะไปกัน
ใช่
นี่นะ ลักษณะของแปรงสีฟันที่ดีควรจะเป็นแบบนี้ หัวแปรงควรมน ขนาดไม่ใหญ่เกินไป สามารถเข้าไปทำความสะอาดฟันได้ทุกซี่ ขนแปรงก็ควรจะอ่อนนุ่ม ด้ามแปรงก็ควรจะตรงและจับถนัดมือ
แล้วสำหรับเด็กๆล่ะคะคุณหมอ
แปรงสีฟันสำหรับเด็กเนี่ยควรมีลักษณะอย่างนี้นะครับ หัวแปรงต้องมีขนาดเล็กพอเหมาะกับปากเด็กๆ ถ้าใหญ่หรือว่าเล็กเกินไป ตอนที่เราแปรงเนี่ยเราจะรู้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนขนาดให้พอเหมาะกับช่องปากของเรา จะได้แปรงสะอาดทั่วทุกซี่เลย แปรงใหญ่เกินไปอาจจะกระแทกเหงือกและกระพุ้งแก้มทำให้เจ็บได้ครับ
ต่ายก็เคยค่ะ แปรงนะมันเล็กเกินไป พอแปรงแล้วนะ ชนกระพุ้งแก้ม เจ็บไปหลายวันเลยล่ะค่ะ
แล้วถ้าเด็กๆโดนแบบคุณต่ายบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ชอบการแปรงฟันเลยก็ได้ ใช่ไหมครับคุณหมอฟัน
ถูกต้องครับ และแปรงที่ดียังต้องมีด้ามจับที่ถนัดมือด้วย บางอันเนี่ยออกแบบเป็นของเล่น ใหญ่มากไป จับไม่ถนัดก็ไม่ดีนะครับ อาจเกิดการกระแทกได้ และที่สำคัญขนแปรงเนี่ยต้องอ่อนนุ่ม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ต่ายเคยเห็นแปรงสีฟันของเด็กๆเนี่ยมีออกมาเป็นลายการ์ตูนน่ารักดีนะคะคุณหมอแต่ว่าบางอันน่ะก็แพงมากเลยล่ะค่ะ
ลายการ์ตูนเป็นสิ่งที่เด็กชอบ สีสันสดใส กระตุ้นให้เด็กอยากจะแปรงฟันก็ดีนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องใช้แปรงสีฟันที่มีราคาแพงหรอกนะครับ ใช้ไม่นานเราก็ต้องเปลี่ยนกันแล้วเพราะว่าเพื่อสุขภาพของฟันที่ดีเราจะไม่ใช้แปรงสีฟันนานเกินไปจนขนแปรงบานและอาจจะสะสมเชื้อโรคด้วยครับ
แปรงสีฟันที่ดีทำให้ฟันเราสะอาดใช่ไหมครับ
ฟันเราจะสะอาดเนี่ยนอกจากเพราะว่าเรามีแปรงสีฟันที่ดีแล้วเรายังต้องแปรงฟันถูกวิธีด้วยนะครับอยากรู้ไหมแปรงยังไง
อยากรู้ครับ
อยากรู้ค่ะ
หมอจะให้ดูวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องดูได้เลยครับ
ดูแลเรื่องอาหารการกินแล้ว อย่าลืมชวนลูกแปรงฟันนะคะ กล้ามเนื้อมือของเด็กในวัยนี้พัฒนามากขึ้น พอที่จะจับแปรงสีฟันแปรงเองได้แล้วค่ะ ลองฝึกให้ลูกแปรงฟันให้ทั่วทุกซี่ทุกด้าน อย่างน้อยวันละสองครั้ง คือเช้าและก่อนนอน เมื่อลูกแปรงเองแล้ว แม่ต้องแปรงซ้ำให้ทุกครั้งค่ะ นอกจากนี้ควรฝึกให้เด็กๆแปรงฟันหลังอาหารมื้อกลางวันด้วยค่ะ อาจให้เด็กใช้ยาสีฟันด้วยก็ได้ แต่ควรเป็นชนิดที่เหมาะสำหรับเด็กและใช้แต่น้อย ขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวก็พอค่ะ เพราะหากใช้ในปริมาณที่มาก เมื่อเด็กกลืนยาสีฟันเข้าไป อาจทำให้เกิดผลเสียต่อฟัน เช่น เกิดฟันตกกระและดูไม่สวยงาม ที่สำคัญต้องสร้างบรรยากาศในการแปรงฟันให้เป็นเรื่องที่น่าสนุก ไม่ใช่การขู่บังคับ หรือหลอกล่อด้วยขนมและของเล่นค่ะ ฝึกให้ลูกแปรงฟันให้ทั่วทุกซี่ทุกด้าน อย่างน้อยวันละสองครั้ง คือเช้าและก่อนนอน เมื่อลูกแปรงเองแล้ว แม่ต้องแปรงซ้ำให้ทุกครั้งค่ะ
แหมดีจังเลยค่ะ ต่อไปเนี้ยต่ายจะใช้แปรงสีฟันที่เหมาะสมแล้วก็แปรงฟันอย่างถูกวิธีอย่างที่คุณหมอฟันแนะนำค่ะ
คุณหนูๆทุกคนอย่าลืมใช้แปรงสีฟันสำหรับเด็ก และแปรงฟันให้ถูกวิธีนะครับ ฟันจะได้สะอาดแล้วก็ไม่ผุครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
รักกันนะต้องทำทุกวัน แคลเซียมและฟลูออไรด์ที่อยู่ในอาหาร ร่างกายเราต้องการสร้างกระดูกและฟันนะ ลองดูตั้งแต่วันนี้ถ้าจะมีฟันแข็งแรงจ้ะ รู้แล้วก็ตั้งตาเลือกแต่อาหารดี